วันวันหนึ่งว่างๆไงไม่ค่อยมีอะไรทำ
ใช่
หาแต่ของกิน
หาแต่แนวกิน
ปิกนิก ปิกนิกหลัง
เอาแล้วเหรอ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีต้อนรับเข้าสู่JEveเข้าครัวน้องแนนเบาๆเพลงหน่อยเซ อ๋อ นี่เมนูในวันนี้นะคะก็คือ เมนูของสิงโตอย่างเราเงาเงาเงา
สิงโตหรือแมว
แมวแหละ
สิงโตผู้น่ารัก ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะทำเสือร้องไห้นะคะแล้วก็จะทำ ซอยจุซึ่งซอยจุของเราเนี่ยเราจะบอกก่อนว่าน้ำจิ้มเราคือเราไม่ได้กินขมใช่ไหมเพราะว่าถ้ากินขมแล้วเดี๋ยว มันไม่ใช่ทางของเราเราเป็นสายหวานหวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานลงตัว
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวานกลิ่นตัวเปรี้ยว <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำน้ำจิ้มเลยนะคะถ้วยเล็กพอเผื่อไม่อร่อยจะได้เปลี่ยนถ้วยใหม่ได้นะคะเดี๋ยวใส่พริกก่อนนะคะ
ไม่ใช่ ลูกค้าแบบ น้ำจิ้ม <laughs> ขอแซบนัวแซบนัว
2 ช้อนไปเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกขั่วแบบตามตลาดนัดนะอันนี้ผงชูรสนะ ผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ลายแสบลาย
หมดกระปุกค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวแซ่บเกิน
คำว่าหมดกระปุก
<laughs> นะอ่ะใส่นี่ ข้าวอะไรคะข้าวอะไร
ข้าวคั่ว
ข้าวพอง
<laughs>
<laughs> จากกรุงเทพข้าวพอง เพราะเราเอาไปคั่วไง
ข้าวพองมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไอ้แนนอย่าขัดสิเฮ้ยไอ้แนนอะไรวะไม่ได้มาด้วยกันหรือไงวะฮะ
อ๋อโอเค
เราคนที่ไหนเนี่ยเราคนที่ไหน
เออ
ขัดพี่ทำไมเนี่ย อันนี้ข้าวคั่วเราจะหอมเลยนะลูกค้าค่ะนี่แบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็น
น้ำปลา
น้ำปลา
ทำไมต้องเป็นน้ำตา
อ่ะเอาไปไม่
ตอบพี่หน่อยสิ
น้องแนนเคยใส่น้ำตาแล้ว
เป็น
เฮ้ย
มัน
น้องแนนเคยใส่น้ำตาแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่
พอเคยใส่น้ำตาแล้วมันไม่อร่อยก็เลยใส่น้ำปลาแทน
ใส่น้ำตาลแล้วมันขม
วันนี้แบบเครื่องมือฉันพร้อมมากเลยอะลงทุนกับการแบบการกินมากบอกตรง
ครบครบ
เป็นกิจจลักษณะ
ไอสองคนนี้เขามาทำอะไรวะ
มาให้กำลังใจ
เฟ
<laughs> ไอสองคนนี้เขามาทำอะไร
นั่งดูแบบใจจดใจจ่อ วันนี้ฉันจะมีชีวิตรอดต่อไปถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า
ไอแนนส่งผักมา
สายนี่หน่อย
ใส่นี้หน่อยอ่ะใส่สิ พ่อเป็นเชฟพ่อเป็นเชฟ <laughs> แต่เล็กบอกว่าเป็นตอนไหน
เอ้ย
ใส่หมดมันจะไม่เยอะไปหรอ
วะ
ใส่สักครึ่ง
อ่ะครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้อ่ะ
ไม่ใส่หมดมันก็จะดูดีไงเข้าใจปะ
มันแน่น
มันแน่นถ้วย
มันจะดูแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ย
จูก็ได้เด้
อ่ะโอเคก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วน้ำจิ้มเราแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเอาเสือร้องไห้นะคะเอาไปลงเตาก่อนนะคะเพราะว่าไฟน่าจะได้แล้วตอนนี้นะจ๊ะเอาเนื้อมาเอามีดมาเอาเขียงมา
เออ
นะคะ มา เดี๋ยวเราหั่นเลย เฮ้ยของเขาดีนะมีดอ่ะ
คมกริบเลยอ่ะ โอ้ย
ไป
เนื้อแบบเด้งดุบดับดุบดับดีจังเลยอะ
พี่คิดว่าอะไรรู้ป่ะคิดว่ากำลังหั่นอะไรวะแซลมอนจริงๆอะเออเหมือนมากเลย
อ๋ออ๋อ
เอานี่ดีกว่าแนนเอานี่ไปเออ
นั่นแหละก็คือเข้าปากไปเลย
ใช
เอ้ย่ เอ้ย
เดี๋ยวพี่หั่นให้แบบบางๆเลยเพราะว่า
บางไป
เดี๋ยวเปลือง
บางไปบางไป
เออ
แนนลองเลยป่ะล่ะ
เอาเลยเหรอ
เออ
เริ่มเลย กินได้กินอย่างนั้นก็ได้ รูดให้มันแบบเข้านิ้ว
จริงๆพี่ไม่ค่อยถนัดนะเวลาใส่ถุงมือแต่ว่า
สุขอนามัยที่ดี
เออใช่เดี๋ยวอย.เข้า
อ๋อยอเขา
ออยคืออะไรอ่ะพี่
อย.เข้า อร่อย
อร่อย
ออย
เดี๋ยวมันอร่อย เอาแนนเอา
อ่ะพี่
คนละบ่คนละบ่
คนให้คนให้อ่ะ
คนละบอ
นี่ แล้วเราก็ต้องใส่อัน
เลือกเอาเลยผักเลือกได้ตามใจชอบเลย
แนนชิมเลยนะเดี๋ยวพี่ไปดูเสือร้องไห้ก่อน
อู้
เริ่มเลย
นี่ โอ้ <laughs> มันจะเปรี้ยวๆไหม
เฮ้ยไฟกำลังดี อีหลีบอ
จังหน่อย
เออ
แซ่บ
ได้ล่ะพี่ตากล้องเด้พี่ตากล้องอยู่ไสอยู่นี่
เออพี่ตากล้องดิ
อืม
เอาเลย เดี๋ยวหั่นให้อีกมาโอ้โห
อืม
เอาแน่เริ่ม
อืม
เป็นไง เลิศไหมคะเลิศไหมคะพี่ตากล้องน้องแนนเลิศไหมคะ เลิศไหมคะแฟนเพจน้ำลายไหลกันหรือยังคะ
ต่อไปเอาเสีย
เสือ
มาย่าง
เสือร้องไห้ก่อนเออมาชิ้นหนึ่ง
ร้องไห้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซาซิมิบาร์ค่ะ
ใช่
เลือกเอาเลย
ตอนนี้คือแบบความร้อนมันแบบได้แล้วอะทุกคนเออเนี่ย เราก็ย่างลงไปเลย เอาด้านนี้ก่อน
ร้อน
เราเป็นกำลังใจให้
ใช่ เสือร้องไห้ก็กำลังจะร้องมันออกมา เราด้วยนะ
ใช่
มันแน่ๆออกมาแล้ว
เราก็ร้องแล้วนะคะเออ พอแล้วแนน
อ่ะ
ไฟประมาณนั้นแหละ จริงๆถ่านมันไม่ค่อยนี่ไงถ่านมัน
มาหั่นเลยครับ
งั้นเอาชิ้นนี้ไปก่อนเลยนะ
ชื้น
เอาชิ้นใหญ่ไปเลย
ชิ้นใหญ่สิเมย์อันนั้นยังไม่สุกเลย
เอา
อ่ะ
ไป ปิ้งปอง
มาเลยค่ะ
ขึ้นเขียง
เออมาขึ้นเขียงก่อน ยิบหน่อย มาจ้า ว้าย
อืม
ว้า เลิกขายดีกว่าเลิกขายรถดีกว่าว่ะ
เป็นเชฟ
ขายเนื้อไปเป็นเชฟ นี่ ตอนนี้ก็คือคนดูก็คือน้ำลายแตกไปแล้วนะคะพี่บอกเลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหมคอมเมนต์มาบอกสิ
นั่งดูอยู่ก็คือหิว
ใช่กายังร้องเลยแอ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 กากา
ถามว่า
อ้าวน้องแนน
เห็นคลิป เห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงเงี้ย
อ่ะ
ซีเบิง
เออ
อ่ะแนนชิมก่อน
อู้ร้อนมากเลย
จริงเหรอ
เป็นตาแซ่บ
หน่อยกันค่ะ
มันคุ้มกับที่แนนไป
ตามหาเนื้อ
ดังไฟไหม
ดังไฟ
อร่อย
เออโอ้โอ้โอ้
ผักคอสผักคอส
มันแซ่บ
ดูหน้าแนนดูหน้าแนน
มัน
เนื้อที่ดีต้องมีแมลงวัน
<laughs> มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่กันตรงนี้เนี่ย เออ
แม่บอกขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ใครอยากกินแบบนี้นะคะอยากมารับรถแล้วอยากแบบได้ feel ประมาณนี้นะมารับที่โชว์รูมพีเพราะโชว์รูมพีข้างหลังก็คือ อารมณ์แบบกางเต็นท์อ่ะ
แคมปิ้งแคมปิ้ง
แคมปิ้งนะคะทานข้าวข้างๆแบบริมบึงนะคะ
ริมบึง
บึงเล็กๆไป
หนองน้ำ
ใครที่แบบว่าชอบแบบทานข้าวแบบริมบึงนะคะแนะนำเลยมิสุอิมเพรสชั่นของเราค่ะ
บริการทุกระดับประทับใจ
ใช
เอ่
แล้วก็ฝากไว้ด้วยแคมเปญดีๆแล้วก็อาหารดีๆแบบนี้นะคะใครอยากเจอพี่อีฟนะคะก็มาที่โชว์รูมอิมเพรสชั่นได้นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่อีฟด้วยเดี๋ยวไปก่อนนะคะเพราะว่าหิวแล้วหิวแล้วนะคะรอนานแล้วไปแล้ววันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ